สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับซึ่งทำให้เกษตรกรทั่วไทยนั้นลืมตาอ้าปากได้วันนี้ผมมาติดตามสวนนะครับทุเรียนหมอนทองที่หมู่ห้าบ้าน
บ้านชะมวง
ชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเขามีที่ปลูกทุเรียนพันหมอนทองนะครับแปดไร่ก็แบ่งเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองต้นทุเรียนอายุห้าปีแปดเดือนและสำคัญครับเขาก็มีอีกอายุสามปีกับเก้าเดือนครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันแปดสิบแปดต้นแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับเธอนั้นได้ปลูกทุเรียนอายุห้าปีตอนที่เธอรู้จักกับคู่หูน่ะเธอรู้จักตอนที่อายุทุเรียนสี่ปีแล้วก็ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นโทรมใบต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจเธอก็ไปปรึกษาคนข้างบ้านปรากฏว่าเขาแนะนำให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เธอก็ใช้มาโดยตลอดแก้ไขปัญหาทั้งกิ่งที่มันเล็กให้อวบขึ้นแล้วที่สำคัญครับใบงามเธอสังเกตได้จากการใช้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นครับเธอบอกว่าเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอเริ่มมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหใช้แล้วดอกของเธอมาเต็มต้นที่สำคัญครับเธอปลื้มใจมากเลยจากเคยได้ห้าร้อยกว่าลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เธอบอกว่านับไม่ถ้วนเลยเพราะดอกออกขนาดนี้หัวใจของเธอพองโตมารู้จักเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแนะนำมันหน่อยเถอะครับว่าชื่อเรียงเสียงไรครับ
ชื่อเจี๊ยบจันจรต้นงอค่ะ อยู่บ้านชำม่วง ตำบลชำ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะค่ะ
ผมขออนุญาตในฐานะที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่นี่ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับใช้สามเกลอเลยไหมครับ
ใช้สามเกลอค่ะ
สามเกลอเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งเวอร์แพนนะครับทั้ง
แล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตร
ปุ๋ยเกษตรด้วยและก็ไคโตซานด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับตอนที่เรารู้จักครั้งแรกนั่นน่ะเรารู้จักโดยการแนะนำของใครครับ
จากเพื่อนบ้านค่ะเพราะว่าค่ะ
เพื่อนบ้านนะ
เห็นของเขาสวยแล้วก็เป็นดอกต้นนี้จะสวยเหมือนกันค่ะ
ครับ ตอนนั้นอายุทุเรียนเราประมาณกี่เดือนครับ
ตอนนั้นสี่ปี
ตอนทุเรียนอายุสี่ปีนั้น
ค่ะ
เราก็มันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราครับ
ช่วงนั้นจะใช้ใช้สารเคมีเยอะนะคะ ช่วงนั้น แล้วก็ต้นมันจะไม่โต ต้นจะโทรม แล้วใบมันก็จะไม่เขียวไม่แบบมันไม่สวยนะคะ ใบออกเหลืองๆ เพราะว่าเราจะใช้ส่วนมากจะเน้นเคมีเยอะค่ะ ช่วงนั้นมันยังไม่รู้จักเบอร์แพนนี้นะคะ
เราก็เลยเดินไปหาเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าต้นก็โทรมใบก็ออกเหลืองด้วยแล้วก็กิ่งก้านสาขาก็เล็กน้อยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าใจไม่ดีกลัวว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์ทนุถนอมมาจะไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่มีผลผลิตให้กับเราถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเริ่มนำมาใช้ตอนนั้นนะพอนำมาใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเราใช้ไปกี่ครั้งกี่วันเนี่ยครับเห็นการเปลี่ยนแปลง
ช่วงนั้นเอามาใช้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือน ช่วงนั้นเอามาใช้ก็ยังไม่ได้ติดตามผลนะคะ เพราะว่าไม่ได้สนใจดูนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนก็มาดู ยอดจะออกมาค่ะ ยอดจะแตกดี แล้วก็ใบใบจะเขียวค่ะ แล้วต้นนี้มันจะขยายขึ้นมาค่ะ
ต้นมันขยาย เรารู้ได้ไงว่าต้นมันขยาย
ใช่ค่ะ
เราสังเกตจากอะไรครับ
สังเกตที่มันเป็นรอยรอยแตกออกมา เพราะว่าช่วงที่ยังไม่ใช้มันจะไม่มีรอยแตกกิ่งพวกต้นอะไรมันจะไม่อวบ
อ๋อ ก็หมายความว่าเซลล์ของเขาเริ่มขยาย
ใช่ค่ะ
เซลล์ต้นว่าเซลล์กิ่งก้านสาขากำลังขยาย และเราก็ดูแลบำรุงรักษามาถูกไหมครับ จนมาถึงขั้นที่เรียกกันว่ามีความภาคภูมิใจ มันได้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ ปีช่วงที่ใช้น่ะ แต่จะยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะ เพราะว่าลองผิดลองถูก
อ๋อ
<laughs> ก็ยังลองดูว่ามันจะดีจริงไหม เห็นเขาใช้แล้วก็บอกว่าเออมันดีจริงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจใช้ดูค่ะทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือผลผลิตถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในปีที่เราใช้มาประมาณสักเกือบปีก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนี่มาเข้าสู่ต้นทุเรียนอายุห้าปีกว่าๆแล้วถูกไหมครับเราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับ
ปีที่แล้วนี่ก็คือมันมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะ ที่ได้ก็คือประมาณห้าร้อยกว่าลูกนะคะ
ห้าร้อยกว่าลูกในหนึ่งร้อยเก้าสิบสองต้นนี่นะลักษณะของผลมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ลูกจะสวยนะคะ มันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นเข้ แล้วก็เปลือกมันจะไม่ไม่หนาค่ะ
ถูกใจเรา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเข้เปลือกหนา
เปลือกหนาทรงไม่สวย
ทรงไม่สวย
ทรงเหมือนไอ้เข้นะฮะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะ ตัวนี้เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะพ่นลูกช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะ
พ่นไปที่ลูกด้วย
ใช่ค่ะ
พ่นไปที่ลูกเสร็จแล้วน้ำหนักของลูกล่ะครับเป็นยังไง
น้ำหนักนี่มันจะไม่เบานะคะ รู้สึกว่าน้ำหนักนี่จะดี
กี่กิโลต่อลูกประมาณครับ
ที่ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้น
ครับ
บางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณสามกิโลกว่า ก็มีสี่กิโลก็มีค่ะ
อืม ก็ถือว่าถูกใจเราสิครับ
ใช่ค่ะ
เป็นมาตรฐานของสามโลสี่โลห้าโลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ถือว่าได้มาห้าร้อยลูกเริ่มต้นของการทำการเกษตรเราเริ่มเห็นผลผลิตนะครับรสชาติเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ รสชาตินี่จะหวานกรอบค่ะ
อ๋อเหรอฮะหวานกรอบสีสีของเนื้อทุเรียน
ใช่ค่ะ นี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้ม
โอ้ก็
เนื้อดี
เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลย
ใช่ค่ะ เป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเลยค่ะ
เนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรงตามสายพันธุ์ตรงความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวศรีสะเกษเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้รับทานทุเรียนที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟส่วนที่สำคัญก็คือว่าขนาดนี้บริษัท World Class Innovation ก็ได้เพิ่มนวัตกรรมใหม่นะครับสามเกลอเวอร์แพนตัวนี้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราได้นำมาใช้หรือยังครับ
ค่ะ เอามาใช้แล้วค่ะ น่าจะช่วงเดือนตุลาค่ะ แต่ช่วงนั้นเป็นชุดใหม่แต่ยังไคโตซานจะเป็นขวดอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนั้นไคโตซานยังเป็นน้ำอยู่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนหลังนั้นทำเป็นชนิดผง
ใช่ค่ะ
ละลายไวนะครับแล้วก็เห็นผลทันใจเลยเราตอนใช้เป็นน้ำนั่นนะครับนำมาใช้ในช่วงที่ตุลาก็ตุลาก็มาบำรุงแล้วก็
ค่ะ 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 บำรุงต้นทั้งใบทั้งทั้งพื้นดินด้วยค่ะ
บำรุงต้น
ช่วงนั้นจะฉีดที่พื้นดินด้วยค่ะ
ฉีดพื้นดินด้วย
ใช่ค่ะ
และก็ใช้หญิงเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับพอบำรุงต้นเสร็จแล้วตอนนั้นก็จะมีช่วงออกดอกซึ่งขนาดนี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่นี้นะครับประมาณกลางเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ว่าใช้มาตั้งแต่ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
มันก็จะมาคาบเกี่ยวว่าบำรุงต้นด้วยแล้วก็จะต้องทำดอกด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
เราเราใช้ในการทำดอกอย่างไรครับ
คือคือจะฉีดฉีดใต้ท้องกิ่งนะคะไคโตซานกับ
ชุดใหม่สูตรใหม่นี้นะ
ใช่ค่ะสูตรสูตรใหม่ตัวนี้เลยค่ะค่ะ
ครับ ครับ แล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรกับเราครับ
ดอกจะออกมาทุกกิ่งออกมาแบบเยอะมากค่ะแล้วก็ดอกดอกจะสมบูรณ์ด้วยค่ะ
วันนี้ออกทุกกิ่งจริงนะครับที่เราสังเกตเข้าไปดูเนี่ยออกทุกกิ่งแล้วก็ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับถ้า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นไม่โทรมค่ะใบก็ยังเขียวสวยอยู่ค่ะ
ก็นี่ถ้าดูด้วยตาเนื้อเราก็เห็นว่าชัดว่าเข้ามาแล้วเห็นความแตกต่างนะครับในฐานะที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้สังเกตปัจจุบันนี้สังเกตกันทุกมื้อทุกคราวเลยก็ว่าได้ถูกไหมครับพอเราสังเกตอย่างนี้แล้วเราคาดการณ์ไหมครับว่าสิ่งที่เราบำรุงเนี่ยมันพอเพียงกับต้นพืชจริงๆ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าพอเพียงแล้วก็ภูมิใจในตัวนี้ค่ะ
แน่ครับ
แล้วก็อยากให้แบบสมาชิกหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเปิดใจลองใช้ดูนะคะ
เมื่อปีที่แล้วเราได้มาห้าร้อยผลไม่ต้องคิดเป็นเงินแล้วครับให้รู้ว่าเราภูมิใจแล้วถูกไหมครับปีนี้ครับดูจากดอกเนี่ยเราคาดว่าเราจะไว้ผลผลิตสักต้นละกี่ลูกกี่ผลจะเป็นสายแบกหรือว่าสายที่ว่ากลัวๆกล้าๆหรือยังไงครับช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ น่าจะคิดไว้ว่าน่าประมาณ สามสิบสี่สิบ ลูกต้นหนึ่งค่ะ
จะจะไว้อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ด้วยความมั่นใจ
ด้วยความมั่นใจค่ะ
โอ้โหพอเธอบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่เธอยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เรียกกันว่าหกสิบแปดทำให้เธอก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจากการที่เรียกว่าเป็นสวนต้นแบบก็ว่าได้ถูกไหมครับในการที่เริ่มมาทำแล้วก็เห็นผลผลิตเป็นปีที่สองปีที่สองก็ถือว่าทำให้เธอนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ดีผมถามนิดนึงนะครับพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีมาเป็นเวลาระยะเวลาตั้งสี่ปีไอ้สี่ปีที่ผ่านมานั้นนะเราใช้เกี่ยวกับเรื่องสารที่เป็นบำรุงดูแลรักษาต้นพืชเนี่ยเราใช้ไปเยอะไหมครับสมัยนั้น
ค่ะ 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 ใช้เยอะค่ะถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะจากรายจ่าย
จากรายจ่ายทั้งหมดอ่ะ
คาดการณ์จากรายจ่ายใช่ค่ะ
ไอ้ส่วนของสารบำรุงต้นพืชเนี่ยนะที่เป็นเคมีเนี่ย
ใช่ค่ะ ทั้งยาทั้งปุ๋ยอะไรแบบนี้เพราะว่าจะส่วนมากจะเน้นเคมีช่วงนั้นที่ยังไม่รู้จักตัวนี้นะคะ
โอ้เราใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่
รายจ่ายของเราสมมติเรามีเงินร้อยหนึ่งเราเก็บเหลือสิบบาทเอง
แบบเยอะ <laughs> ค่ะ
แต่ใส่ไปที่ต้นไม้เก้าสิบบาทปัจจุบันหลังจากที่หันมาใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่หรือตอนที่เป็นดั้งเดิมเขานั่นนะครับ
ค่ะ
เราลดค่าใช้จ่ายจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปไหมครับ
ลดค่ะถือว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะเพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรา เลยครับลดไปครึ่งหนึ่งเลยจากเคยใช้เก้าสิบไปเหลือห้าสิบก็หมายความว่าเราประหยัดเงินไปอีกสี่สิบถูกไหมครับคิดเป็นร้อยบาทก็คือประหยัดเงินไปตั้งสี่สิบบาทจากการใช้เราใช้แค่ห้าสิบบาทเหลือเงินเก็บตั้งเป็นห้าสิบบาทเหมือนกันอะถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้มาอย่างนั้นก็ถือว่าพลังใจตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะการเกษตรมันก็คือหัวใจสำคัญคือต้องลดต้นทุนถูกไหมครับแล้วก็ไปเพิ่มความงดงามทางผลผลิต
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใบสวยดอกสวยแล้วก็ดอกไม่ร่วงค่ะ
อ๋อ
ดอกนี้จะสมบูรณ์นะคะ
ดอกไม่ร่วงด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เติมตอนท้ายว่าดอกไม่ร่วง
ดอกไม่ร่วง
หัวใจสำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คืออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจตรงนี้กับเกษตรกรโดยขีดเส้นใต้ให้กับพลังนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับเราโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่า จังหวัดอื่นนะคะที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่บำรุงต้นนะคะทำให้ต้นสวยต้นอวบแล้วก็ใบนี้ก็จะเขียวสวยค่ะใบมันแล้วก็อยากให้เปิดใจใช้ดูเพราะว่าใช้มานี่คือให้คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้โห
กับคะแนนตัวนี้
ครับผม
<laughs> ค่ะกับชุดนี้นะคะคู่หูเวอร์แพนเนี่ยค่ะ
คุณครูให้คะแนนเต็มร้อย
ค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สำคัญครับเมื่อให้เต็มร้อยอย่างนี้ในผู้ใช้ก็หมายความว่านั่นคือความมั่นใจเต็มร้อยอย่างนี้ครับก็จะมักจะมีผู้ที่จะทำเทียมเลียนแบบโดยไม่สงสารเกษตรกรซึ่งทุกคนนั้นเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้ World Class Innovation แต่ท่านทั้งหลายครับที่กำลังทำเทียมเลียนแบบก็เท่ากับว่าทำร้ายเกษตรกรขอเถอะครับถ้าทำก็ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ทำร้ายเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของประเทศชาติในการทำให้ผลผลิตของเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญครับเงินทองทุกบาททุกสตางค์ของเกษตรกรเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อแห่งความเจ็บปวดนะครับถ้าท่านทำร้ายเขาอย่างนั้นขอให้ทุกท่านนั้นได้เพิ่มพูนนะครับความรู้สึกให้กับเกษตรกรด้วยได้การใช้ของจริงอย่าไปใช้ของเทียมเลียนแบบเลยอันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขออนุญาตเตือนกันไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจี๊ยบเป็นอย่างสูงที่ได้ความกระจ่างในระบบของการเกษตรที่เรียกกันว่าอินทรีย์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้นวัตกรรมใหม่ของเวิลด์แพลนท์นะครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตขอบคุณทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำการเกษตรครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ ดีอาจารย์ด้วยค่ะ